สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม วันนี้มาชมไก่หนุ่มครับผม กำลังน่ารักเลยครับผม จะชมเสียงขันครับผม ฟังเสียงหัวเราะแล้วก็จะขันให้ชมครับผม ช่วงนี้ก็ติดภารกิจกับสวนยางครับผมช่วงนี้ก็ว่างแล้วครับผม แต่ตอนเย็นนะหัวเราะอีกแล้วครับผม แต่ตอนเย็นก็จะออกไปอีกครับผม ไก่หนุ่มครับผม ชมตัวใกล้ๆครับผม นี่ครับผมกำลังสวยเลยครับผม เป็นสีเหลืองนะครับผมนะ ไก่ก็อายุประมาณ สามสี่ เดือน เป็นไก่หนุ่มครับผม ดูความหล่อครับผม หางชัยสองเส้นครับผม เป็นไก่หนุ่มกำลังออกครับผม หางกำลังออก ดูหน้าหล่อๆครับผม สวยนะครับผมนะ ตัวนี้สวย เป็นไก่หนุ่มครับผม มีร่องทางคืนด้วยครับผม ดูอกครับผม ความหล่อครับผม ดูความหล่อ เสียงดีครับผม สวยครับผม สีฟานนะผม เหลืองฟาน <coughs> ดูอกครับผม อกตัวเมียครับผม สวยๆ ตั้งก็เปิด ดูด้านหน้าครับผม พอดีแดดออกครับผม อากาศก็ ตอนบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสามมาแหละ ไม่เปรียวนะผมนะ เป็นไก่หนุ่ม ดูครับผม ภาพรวมๆครับผม <coughs> สวย หล่อด้วยครับผม สวยนะครับ สวยยอมรับเลยว่าตัวนี้สวย สีฟาน สีฟานครับผม แก้มขาว แก้มขาว แก้มก็ สวยๆ แล้วก็ออกยาวๆนะครับผม ดูแข้งครับผม ก็ สอบถามได้ครับผมพูดคุยกันได้ครับผมกับบ่าวบึงกาฬนอนนา ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด แอดไลน์ครับผมสอบถามได้ <coughs> เดี๋ยวรอเสียงขันสักพักครับผม เพราะยังร้อนอยู่ ไก่สวยๆครับผม สีฟาน เหลืองฟาง เหลืองฟานประมาณนี้ครับผม ดูอกครับผม สวยครับผมไม่เปรี้ยวด้วยครับผม ลายสวย เป็นอกตัวเมียเลยครับผม อีกฝั่งหนึ่งครับผม ตาก็สวยครับผม ไม่เปรียว มาจะให้ขันให้ชมหน่อยครับผม ดูรายละเอียดครับผม เผื่อชอบครับผม เอฟ ซี ทุกท่านก็สวัสดีเช่นเคยครับผม ชาวคนรักไก่ต่อทุกท่านครับผม เป็นไก่หนุ่มสวยๆครับผม แล้วแต่คนชอบครับผม ส่วนตัวผมว่าสวย ส่วนตรงนี้ก็สวยครับผม ก็ ดูครับผม พอดี แดดมาครับผม เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกทั้งคืนครับผม ผมก็ยอมอยู่ตกตกทุกวันครับผม บึงกาฬบ้านเรา ตัวเล็กครับผมน้ำหนักไม่น่าจะเกินหกขีดห้าขีดนี่ครับผม เต็มที่ก็น่าจะ เก้าขีด ไม่ถึงโลครับผม ไซส์นี้ เป็นไก่หนุ่มครับผมวัยสามสี่เดือน ก็จะให้ขันให้ชมก็อากาศ ร้อนครับผมแดดออกก็ ดูสภาพครับผมน้องไก่ อ้าปากนี่คือร้อนครับผม เอฟ ซี หลายท่านคงเคยเห็นไก่ร้อนครับผม คือเหนื่อยแล้วครับผมหอบหายใจทางปาก เหมือนเข้าไปเที่ยวป่านะผมสายๆมาก็หอบครับผม ก็ไม่ค่อยขันให้ฟัง ส่วนมากก็จะเป็นตอนเช้าๆครับผมไก่ขันดีเนาะครับเนาะ หลายท่านคงเคยเล่นคงรู้จักครับผม เข้าป่านี่เช้าๆนี่ วัตวางครับผม วางก็ขันเลย ตอนเช้าๆ ช่วงบ่ายช่วงอากาศนี่ก็ไก่ก็นิ่งครับผม แต่ขันนั่นแหละผมได้ยินอยู่ขันอยู่ ขันอยู่ เสียงดีครับผมเสียงดี เทียบไก่เถื่อนได้อยู่ เดี๋ยวจะแอบถ่ายเสียงไว้ให้ฟังครับผมเผื่อตอนเช้าเขาขัน แต่ตอนนี้โชว์ตัว ความหล่อครับผม มาดูความหล่อของเขา สีฟานครับผม ส่งได้ไก่หนุ่มออกพรรษานี่ก็พร้อมเล่นเลยครับผม กำลังขัน ถ้าไม่มีตัวใหญ่คุมก็ขันให้ฟังอยู่ตัวตัวใหญ่คุมครับผม ถ้าตัวใหญ่ขันขึ้นก็ แกจะเงียบครับผม ถ้าออกไปทุ่งเนี่ย ขันอยู่ครับผม อุ้มไปเล่นด้วยอย่างเงี้ย ขัน ดูอีกฝั่งหนึ่งครับผมดูอีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูทั้งสองฝั่ง ซ้ายขวา ดูความสวยครับผม ไม่เปรียวครับผม ออกพรรษานี้เยี่ยมเลย ท่านใดสนใจก็สีฟานครับผม สีฟานเสียงก็เทียบไก่เถื่อนได้ครับผม เมื่อเช้านี่ขันอยู่ พอตัวใหญ่ขันขึ้น ก่อนหน้านี้ก็อย่างนี้แล้วผม แกจะหยุด โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมกับบ่าวบึงกาฬนอนนา ขอบคุณครับ